ควายสองตัวเดินบนถนนกาญจนาภิเษกต้องปิดการจราจรชั่วคราวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สวพ เก้าหนึ่ง รายงานเหตุการณ์ชวนงง เมื่อจู่ๆก็พบควายสองตัวเดินอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้า วงแหวนตะวันออก เหนือรามคำแหง ต้องปิดการจราจรเพื่อช่วยเหลือควายทั้งสองตัวออกจากพื้นที่ โดยสวพ เก้าหนึ่ง รายงานว่า เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที วงแหวนตะวันออกมุ่งหน้าบางพลี ช่วงเหนือถนนรามคำแหง มีควายเดินอยู่สองตัว เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรเพื่อช่วยเหลือ รถติดท้ายแถวสะสม กมสี่สิบห้า ควายสองตัวนี้ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มีคนพบเดินอยู่บนถนนรามคำแหง บริเวณใต้วงแหวนตะวันออกสายเก้า